สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับผมในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมากับการแนะนำ deck นะครับหรือเป็น deck profile ของ Vanguard Zero ก็ได้นะครับจะแล้วแต่เรียกเนาะวันนี้จะเป็น deck หนึ่งครับที่เรียกได้ว่าเป็น Head Head ของชุดนี้เลยแล้วเป็นแบบตัวที่แบบเหมือน pick up ขึ้นหน้าตู้ของชุดนี้เลยนะครับผมนะนั่นคือ clan Dark Irregulars นั่นเองนะครับนะเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมอ่ะ ต้องบอกก่อนนะว่าอ่ะนี่ขอพูดก่อนละกันนะครับขออธิบายก่อน Dark Irregulars อ่าถ้าเป็นการ์ดจริงเนี่ยจะมีความออกที่ค่อนข้างจะถี่นิดนึงแต่ว่าพอเป็น Vanguard Zero อ่ะพี่ก็จะโดนเคาะยัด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 รวมๆกันนิดนึงนะครับนะแล้วก็ออกมาก็ครั้งนี้เป็นการออกครั้งที่สองของ Dark Irregulars เท่านั้นแต่ Dark Irregulars นะครับมันสามารถจัดได้ประมาณสองสายเดี๋ยวเราจะแยกเป็นสองคลิปให้ซึ่งอีกสายนึงเนี่ยจะใช้ cost ที่ไม่ค่อยใช้ใช้ใช้ cost ที่น้อยกว่าแต่สายที่เราจัดให้ดูในคลิปนี้ใช้ cost ที่หนักมากก็คือไม่ได้ค่า cost ในการ counter blast เลยนะคือการหา material มาทำ deck เนี่ยมันหายากมากนั่นเองนะครับโอเคเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมวันนี้คือสายของ Blade Wing นะครับนะ Blade Wing นะครับเป็น unit ตัวหนึ่งที่ ในโลกแห่งความเป็นจริง Blade Wing ไม่ได้รับการยอมรับ ในช่วงที่มันออกสักเท่าไหร่ และช่วงนั้น Dark Irregulars เป็น clan ที่ drop จัดจัด clan หนึ่งเลยนะครับเพราะเนื่องด้วย skill Limit Break ที่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นมันดีแต่มันไม่ได้เหมาะกับการเล่นขนาดนั้นณยุคยุคนั้นณยุคนั้นนะแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ support ให้กับการเล่นของ Dark Irregulars เท่าไหร่เลยสำหรับการ์ดจริงแต่พอมาเป็น Vanguard Zero ปุ๊บ Dark Irregulars ถูกเปลี่ยน skill ไปเยอะมากๆนะครับหลายๆตัวถูกเปลี่ยนไปจน clan มันน่าเล่นตอนแรกอะที่เปิดอะถ้าใครดูคลิปเปิดกาชาของเราไปแล้วอะจะรู้สึกว่าเฮ้ยแอตโตมันอยากได้อ่าสเปคดุกว่ะแต่ว่าแม่งได้เลจี้เต็มเลย Blade Wing เลจี้เต็มเลยนะครับนะมันก็ ทำให้รู้สึก fail fail แต่พอเรามานั่งอ่านเทคนั่งดู skill แล้วเฮ้ย มันไม่ธรรมดาว่ะ Dark Irregulars นะครับก็เลยมาดูกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับวันนี้เป็น Dark Irregulars อย่างที่บอกเป็นสาย Blade Wing นะครับผมนะแต่มันมีตัวเริ่มใหม่นะครับเราขออนุญาตใช้ตัวเริ่มเดิมก็คือเจ้าตัวนี้นะครับนะเนื่องด้วยว่ามันไม่ต้อง counter blast เลยแล้วมันทำการ soul charge ได้เลยนะครับแล้วจริงๆเนี่ยถามว่าตัวใหม่ดีไหมแต่มันดีมันต้องแต่มันต้อง counter blast ไงนะครับนะมันก็ พอลองเล่นจริงๆเนี่ยโอกาสใช้ต่ำมาก แล้วก็ตัวเริ่มมันแจกให้ทุกตัวอยู่แล้วเวลาเราจะจัด deck ไหนเนี่ยเราก็สามารถหาตัวเริ่มได้เลยนะครับต่อมาเกรดหนึ่งก็จะเป็น พี จี ครับผมต่อมาก็จะเป็นโคลนนะครับโคลนก็เทคเดิมครับจากใน soul ถอดมันทิ้งนะครับแล้วก็ soul charge สองอันนี้ก็เป็นตัวที่เติม soul เร็วมากๆนะครับ Yellow Bolt ครับ Yellow Bolt ใส่ไว้สองใบนะจริงๆอ่ะใครจะใส่โคลนเต็มแล้วใส่ Yellow Bolt ไว้ใบเดียวก็ได้เพื่อเป็นแบบตัวใช้อะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ว่าให้ Yellow Bolt อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ใบพออันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับสุดท้ายกิมมิคของมันจริงๆคือขบวนรถผีนะครับรถผีมีทุกร่างเกรดหนึ่งยันสามนะครับผมนะรถผีเปลี่ยนเทคด้วยอ่ะเท่าที่จำได้ในหัวเทคของรถผีในยุคนู้นนะครับรถผีมันจะมีความสามารถคือเวลา เวลาถ้ามีตัวมันเองอยู่ใน soul เนี่ยตัวมันจะบวกพลัง นะครับผมจะบวกอยู่ สองสาม พันนี่แหละจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าต้องมีตัวมันเองอยู่ใน soul แต่พอมาถึงไอ้การ์ด Vanguard Zero เนี่ยมันมีเทคเพิ่มขึ้นมาว่าเมื่อมันลงช่อง van หรือช่อง rear ก็ได้ครับผมมันจะเติมตัวมันเองเข้าไปใน deck ใบหนึ่งคือมันจะแบบ การ์ดจริงมันทำไม่ได้หรอกที่อยู่ดีๆมันจะเติมตัวเองเข้าไปใน deck แต่พอวันนี้มันเติมตัวเองเข้าไปใน deck อย่างเช่นเราเอาใบเนี้ยรถผีเกรดหนึ่งลงช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้เอามา ride หรือเอามา call rear ก็ได้มันจะก๊อปปี้ตัวเองแล้วยัดคืน deck ก๊อปปี้ตัวเองแล้วยัดคืน deck ก๊อปปี้ตัวเองแล้วยัดคืน deck นะครับเท่ากับว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้ไอ้พวกรถผีเนี่ยมันติดได้ง่ายขึ้นแล้วก็เทคที่เพิ่มใหม่เทคหนึ่งของมันคือเมื่อถ้ามันมีไอ้การ์ดตัวมันเองสามใบหรือมากกว่าใน soul ตัวมันเองจะบวกคีมันเป็น rear guard ที่บวกคีได้ครับและถามว่าเคยทำติดไหมพี่เคยครับผมต้องพูดตรงๆว่าเคยเดี๋ยวจะบอกกันว่าเทคนิคการทำให้มันติดมันเป็นยังไงนะครับเราจะใส่รถผีไว้เต็มเนาะโอเคมาที่เกรดสองครับในส่วนของ Werewolf นะครับ Werewolf Seeker เราใส่ไว้เล่นกับตัว heal ตัวที่เราจะเอามาเป็น heal trigger เฉยๆนะครับเทคมันจะเหมือนพวกแกนสล็อตอย่างนี้แหละเอามาไว้ heal แล้วก็จะมีตัวตีฮิตจั่วครับ deck นี้ไม่ค่อยใช้ Counter Blast ครับผมเอามาตัวตีฮิตจั่วก็ได้นะครับเอ่อ Emblem Master ครับผมหรือ Emblem Master เนี่ยนะครับอันนี้ก็ตีฮิตนะครับอะไรก็ตี hit vanguard Counter Blast หนึ่ง soul charge สามซึ่ง อาจจะเอามาเรื่องมาช่วยในการ soul charge ช่วงต้นเกมนะครับหรือเอาของเข้า soul เร็วๆเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นรถผีเกรดสองเทคเหมือนเกรดหนึ่งเลยนะครับทุกอย่างเลยแล้วก็มาที่เกรดสามครับที่เรียกได้ว่าเปลืองคอร์สชิบหายเปลืองแบบ material ในการ craft ชิบหายนะครับใบแรกครับผม ไอตัวไอเนี่ยไอตัวที่ไว้เล่นกับ Werewolf Trigger นี่แหละนะครับแสดงมันจากมือนะครับแล้วเอามันกลับเข้ากองหา Werewolf Trigger ขึ้นมือจากนั้นสับ deck เนี่ยไอตัวเนี้ย เอามันเป็น heal trigger นะครับเราจะได้วน heal ได้แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับแล้วก็หลักๆจะเป็น Blade Wing ครับผม Blade Wing มีการเปลี่ยนแปลงเทคนิดหน่อยมั้งถ้าจำไม่ผิดก็คือ อ่าเมื่ออยู่ในช่อง vanguard ถ้าเรามี soul สิบห้าใบมันจะบวก หมื่นห้าพัน บวกสองคีถ้าเป็นของเก่าจะไม่บวกพลังมั้งจะบวกแค่ สองคีอย่างเดียวมันจะตีทุก turn ที่มัน soul สิบห้าใบเป็นสามคีตลอดนะครับแล้วก็ในส่วนของเทคล่างก็เหมือนเดิมเมื่อมันลงช่องเมื่อมันเข้าสู่ช่อง vanguard เนี่ยนะครับก็เลือกอ่าการ์ดหนึ่งใบแล้วเลือกการ์ดตัวที่ชื่อเหมือนมันนะครับสามใบเนี่ย อ่าเอาเข้า soul หมดเลยนะครับนะจริงๆมีแค่ใบสองใบมันก็จับตัวนั้นเข้า soul ได้เช่นกันนะครับแล้วก็รถผีครับเกรดสามรถผีเกรดสามเก่งชิบหาย นะครับรถผีเกรดสามเป็น triple นะครับเราเห็นเทคครั้งแรกฮะเก่งขนาดนี้เลยเหรอนะครับก็เหมือนเดิมครับมันจะบวก สองพัน ตามตัวมันเองที่อยู่ใน soul นะครับผมนะแล้วก็ถ้าสามใบมากก็จะบวกคีอันนี้คือเทคแบบหนึ่ง สอง สามเทคเดียวกันหมดเลยแล้วก็ในส่วนของ text มันลง van หรือลง rear เนี่ยมัน add ตั้งแต่เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามนะครับลดทุกเกรดยัดเข้าไปใน soul หมดเลยนะครับผมไอ้ยัดเข้าขออภัยไม่ยัดเข้า soul ยัดกลับเข้า deck หมดเลยทำให้ deck มีของเติมอย่างเช่นตัวมันเองเป็น draw trigger หรือเป็น critical ก็ตามนะครับถ้ามันยัดกลับเข้าไปคือมันก็ยังได้เป็น draw trigger หรือเป็น critical เหมือนเดิมนะคือมันปั๊มตัวเองกลับเข้า deck ปั๊มตัวเองกลับเข้า deck ไปเรื่อยๆนะครับเวลามันลง rear หรือลง van เนี่ยถือว่ามันเก่งมากๆแล้วก็แต่ว่าเทคบนเนี่ยที่มีคีมันอยู่ได้แค่ rear นะครับ โอเคสุดท้ายใบสุดท้ายเราก็ใส่อาร์มอนติดเอาไว้นะครับเผื่อใครอยากเล่นแบบ soul เยอะๆอย่างเงี้ยเอ่ออาร์มอนยังเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยได้นะครับผมก็ถือว่ามีความดีงามวิธีการเล่นของ deck นี้ต้องบอกก่อนเลยว่า มันจะไม่ได้สนใจอะไรเยอะนะครับมันไม่เน้นชาร์จ soul เร็วมันไม่เน้นอะไรต่างๆนานานะครับเวลา ride เนี่ยถ้ามี clone ก็ ride clone ถ้าไม่อยาก ride clone ก็ ride รถมีอยู่สองอย่างนี่แหละนะครับแต่พอขึ้นในช่วงเกรดสองถ้าเรามีรถเกรดสองเนี่ยให้เอารถเกรดสอง call ใน rear guard ช่องหลังไว้ก่อนแต่การทำอย่างนั้นมือเราต้องมี Blade Wing นะมือเราต้องมี Blade Wing Reijy อยู่นะครับพอเรา call ไว้ในช่องนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ใน turn ต่อไปนะครับใน turn ใน turn ที่เราเป็นเกรดสองเนี่ยเราจะเอาตีเพื่อเอา Emblem Master ยัด soul charge ได้หรือว่าจะเอามาตัวนี้ตี counter blast สอง hit ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็พอขึ้นเกรดสามปุ๊บให้เรา ride Blade Wing ลงมาและชี้รถเกรดสองใบนี้ นะครับเอามันจะดูดตัวที่เหลือที่อยู่ในกองเราเข้า soul หมดเลยพอเข้า soul ปุ๊บ ถ้าเรามันไม่ไอตัวนี้มันไม่หลุดมาตก dam กับขึ้นมือมากจนเกินไปเนี่ย ใน turn turn เนี้ย เราจะให้มันมีสอง cri ได้เลยและการบวก สองพัน มันไม่ได้บวกแค่ สองพัน นะมันไม่บวกแค่แบบจาก แปดพัน กลายเป็น หมื่นหนึ่ง มันบวก สองพัน ตามจำนวนการ์ดใน soul นะครับตามจำนวนชื่อมันนะครับนั้นที่เหมือนกันที่ที่อยู่ใน soul เนี่ยถ้ามันมีตัวมันอย่างน้อยน้อยสามใบมันบวก หกพัน มันตี หมื่นสี่พัน นะครับผมการตี หมื่นสี่พัน ต่อ boost ด้วย หกพัน หรือ เจ็ดพัน ก็ขึ้นอ่า สองหมื่น สองหมื่นหนึ่ง แล้วแล้วถ้าเราทำอย่างนี้ถ้าเราเล่นก่อนเงี้ยฝั่งตรงข้ามยังเป็นเกรดสองอย่างเงี้ยเพิ่ง เก้าพัน เนี่ยได้ trig มาก็จริงหรือว่าโดนตีไปสองครั้งก็จริงเพิ่งได้มาหมื่นเดียวอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้ก็ยังตีเข้าอยู่นะแล้วก็ถ้าเขามีสอง dam แล้วเขามี พี จี บนมืออย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าเราก็ตีเข้าสอง dam เลยหรือถ้าเขามี พี จี บนมือเราสามารถเอาตัวนี้ดอย พี จี เขาออกไปก่อนได้ถ้าเขามีสาม dam หรือมากกว่าเนี่ย พี จี มันจะถือว่าทำงานอัตโนมัตินะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของที่เหลือเนี่ยก็อาจจะเอา Werewolf นะครับเก็บเอา Werewolf ขึ้นมาเพื่อเอามา intercept ไปตัวนี้ก็เก็บฮิวเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็คือปั๊มเอาเกรดสามไล่ปั๊มนะครับแล้วก็ Blade Wing ให้มันจะมีโอกาสใช้ Blade Wing นั่นคือการ ride บ่อยๆนะครับ ride ลง van ride ลง van ride ลง van นะครับผมอาจจะเอาลงรถตัวหนึ่งหรือเอาลงอะไรอย่างเงี้ยก๊อปปี้ให้อยู่แถวหลังก่อน turn หน้าเอามาตี turn หน้ามาตี Dark Irregulars รอบนี้มันจะเป็นการรอรอเพื่อที่จะเล่น ถ้าถึง turn นี้ปุ๊บทุกอย่างลงตัว turn หน้าก็ใช้ turn นี้ทุกอย่างลงตัว turn หน้าก็ใช้ deck มันอาจจะแพ้พวกที่มียิงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าหลักๆคือลูกเล่นมันเนี่ยค่อนข้างจะแบบปั๊มของคืน deck ปั๊มของคืน deck ข้อดีของการทำอย่างเงี้ยที่การ์ดจริงมันเล่นไม่ได้เลยคือว่า มันทำให้ deck เราอ่ะไม่หมดไวจนเกินไป ถ้าเรามองจริงๆอ่ะเอาทุกตัวลง van ลง rear หมดอ่ะมันก็จะปั๊มทุกตัวคืนนะครับ เหมือนเราเอาขึ้นมือมาแล้วปั๊มกลับคืน deck ขึ้นมือมาปั๊มกลับคืน deck เงี้ยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตรงนั้นไปนะครับ วิธีเล่นแล้วก็ถ้าเราอยากให้เลจจี้ soul สิบห้าเราก็ใช้โคนดึงออกมาก็ได้นะ โคนก็ดึงออกมาปุ๊บแล้วก็ทำให้ soul charge soul charge soul charge เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าปลายเกมถ้าเรายิ่งมีรถนะ และยิ่งมี Blade Wing ควบคู่กับรถไปด้วยนะ ฝั่งตรงข้ามทำอะไรเรายากมากๆนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับส่วนของ trigger เนี่ยก็ใบนี้ให้เป็น heal trigger นะ ใบนี้ต้องเป็น heal trigger อย่างเดียว หลายๆคนบอกพี่เป็น draw เป็นคีได้ไหม ถ้าอยากจะวนอันนั้นก็ได้ หรือถ้าใครอยากแบบยื้อเกมนานๆ เอาใบนี้เป็น heal trigger ก็ได้ครับไม่ผิดเช่นกันนะครับ ที่เหลือเนี่ย เอ่อสำหรับ deck เนี้ย ถ้ากลัวมือขาดก็ draw เก้าไปเลย ไม่ต้องคิดมากนะครับ เพราะว่าทุกตัวเนี่ย พวก van พวก rear กดคีกันเองได้อยู่แล้วนะครับผมนะไม่ต้องซีเรียสในเรื่องนั้นมาก แล้วก็ในส่วนของอันอื่นๆก็แล้วแต่ตามใจชอบเลยแล้วกันนะครับ แต่หลักๆก็คือแค่นี้แหละนะครับ จริงๆอาร์มอนสามารถก็เปลี่ยนตัวอื่นได้นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน deck นี้อย่างที่บอกคือ cost มันเยอะมาก เพราะว่า triple มันใช้หลายใบ มันใช้อย่างน้อย อ่าสิบสองใบนะครับนะมันเลยแบบเปลืองของมากๆ แล้วก็ double เนี่ย มันไม่ได้เยอะหรอก แต่ก็ถือว่าเปลืองอยู่ดี เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ประมาณนี้มันก็จะไม่มีอะไรใส่ deck มันเลยนะครับ เน้น deck มันไม่ได้เน้นชาร์จเร็ว deck มันเน้นชาร์จในสิ่งที่ควรจะชาร์จ ควรจะอยู่ใน soul แค่นั้นเองนะครับผมนะ ก็ Emblem Master เป็นตัวที่เอามาช่วยในปิดจุดโหว่ว่าถ้าสมมติเกิด soul ไม่พอ คีของ Blade Wing ไม่ค่อยได้ใช้หรอกหลักๆ จะเป็นลูกเล่นที่เกี่ยวกับพวกรถซะมากกว่านะครับผมนะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะชอบกดไลค์ตามกด subscribe ผมอย่าลืมกดอ่ากระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับผมนะใครอยากสนับสนุนเรานะครับ support เราสามารถกดสมัครได้เพียงเดือนสามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ฝากแฟนเพจด้วย VFT by TRAP Channel ครับ แล้วก็ฝากร้านของเราด้วย Trap Shop นะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าต่างๆ สามารถติดต่อได้เพจ Trap Shop วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าผม สวัสดีครับ Trap Member ของเราในสัปดาห์นี้นะผมนะขอขอบคุณนะครับ คุณจามิกรนะครับผมและคุณพจน์นะครับพี่สนภูมากๆนะครับผมที่สนับสนุนเราในสัปดาห์นี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม